ของขวัญคริสต์มาสจากจักรวาล วันคริสต์มาสนี้ เรามีของขวัญสุดพิเศษมาให้คุณ เพียงกดติดตามช่อง YouTube ของเรา แคปหน้าจอหลักฐานการติดตาม และกดไลค์ แล้วส่งมาที่ Line 648 Fax หรือ Excluviamun รับคำทำนายดวงฟรีทันที อย่าพลาด โอกาสรับคำแนะนำดีๆ จากโชคชะตาที่ส่งตรงถึงคุณ โปรโมชั่นนี้ เฉพาะช่วงคริสต์มาสถึง 31 ธันวาคม 2567 เท่านั้นนะคะ ส่งข้อความมาเลยตอนนี้แล้วมาดูดวงกันนะคะ ของขวัญคริสต์มาสจากจักรวาล 1. ความรักสำหรับคนโสด จักรวาลอาจส่งคนพิเศษเข้ามาในชีวิตช่วงคริสต์มาสนี้ค่ะ ซึ่งอาจมาในรูปแบบของมิตรภาพก่อน แล้วค่อยพัฒนาเป็นความรักได้นะคะ และยังมีโอกาสเจอคนที่เข้าใจเรา หรือคนที่เข้ามา ช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปได้ หากเคยผิดหวังในความรัก นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับของขวัญคือการเริ่มต้นใหม่ในใจนะคะ ที่ทำให้พร้อมเปิดรับรักครั้งใหม่ค่ะ ต่อไปสำหรับคนมีคู่นะคะ คู่ของคุณจะมีพลังแห่งความเข้าใจมากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ โดยเฉพาะการให้กำลังใจและการสนับสนุนกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ จักรวาลอาจมอบโอกาสพิเศษ เช่น การได้ทำกิจกรรมร่วมกัน หรือของขวัญจากคนรักที่มีความหมายมากกว่ามูลค่าได้นะคะ หากมีปัญหาในความสัมพันธ์ ของขวัญจากจักรวาลคือโอกาสในการปรับตัวเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ การงานของขวัญจากจักรวาลในเรื่องงานนะคะ อาจมาในรูปแบบของโอกาสใหม่ค่ะ เช่น โปรเจกต์ที่สร้างชื่อเสียง หากกำลังทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ อาจได้รับโอกาสใหญ่ที่ช่วยแสดงศักยภาพของตัวเอง หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งค่ะ จักรวาลกำลังผลักดันให้คุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ และการแก้ปัญหาในงาน หากมีความท้าทายในการทำงาน ของขวัญจากจักรวาลคือความช่วยเหลือค่ะ หรือวิธีการแก้ไขที่ไม่ได้คาดคิดค่ะ สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นะคะ อาจได้รับข่าวดีในช่วงสิ้นปีนี้ หรือมีคนแนะนำงานที่เหมาะกับคุณได้นะคะ ต่อไปการเงินนะคะ ช่วงคริสต์มาสนี้อาจเป็นช่วงที่จักรวาลเปิดช่องทางการเงินใหม่ๆให้ค่ะ ได้รับเงินพิเศษ เช่น โบนัสของขวัญ หรือรายได้เสริมจากสิ่งที่เคยลงแรงไปค่ะ บางคนอาจได้รับโชคแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ เช่น การถูกรางวัลเล็กๆ หรือมีคนใกล้ตัว ช่วยเรื่องการเงินค่ะ คำแนะนำนะคะ จักรวาลอยากจะให้ใช้งบอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะอาจมีโอกาสใช้จ่ายในสิ่งที่สำคัญกว่าในอนาคตได้ค่ะ 4. โชคชะตาพิเศษคือช่วงคริสต์มาสนี้ จักรวาลอาจมอบโอกาสใหม่ๆ ในชีวิต เช่น การพบเจอ คนที่นำทางคุณไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ การเดินทางสำคัญที่ทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ หรือคำตอบที่คุณเคยถามตัวเองมาตลอด เช่น ฉันควรทำอะไรต่อไปดี หรือสำหรับบางคน ของขวัญจากจักรวาลอาจไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ค่ะ แต่เป็นความเข้าใจในตัวเองค่ะ ที่ทำให้เกิดความมั่นใจและพลังใจในการใช้ชีวิตต่อนะคะ 5. สุขภาพและจิตใจค่ะ ของขวัญที่จักรวาลจะมอบให้ในเรื่องนี้ก็คือ พลังแห่งการฟื้นฟูค่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนใจ อย่างแท้จริงในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายที่อาจเคยอ่อนล้าจะค่อยๆ ดีขึ้นค่ะ หากดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ และสุขภาพจิตจักรวาลอาจช่วยคุณจัดการความเครียดเก่าๆค่ะ และเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานบวกได้นะคะ การทำกิจกรรมใหม่ๆ เช่น ฟังเพลงคริสต์มาส ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก หรือการให้ของขวัญแก่ผู้อื่น จะช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 6 ก็คือ เคล็ดลับเสริมพลังจากจักรวาลค่ะ ตกแต่งพื้นที่รอบตัวให้อบอุ่นนะคะ เช่น ใช้ไฟประดับ ต้นคริสต์มาส หรือกลิ่นหอมของอบเชย เพื่อดึงดูดพลังงานบวกเข้ามานะคะ ให้เวลากับตัวเอง ด้วยการเขียนในสิ่งที่อยากขอบคุณจักรวาลนะคะ เพื่อเปิดรับของขวัญที่ดีในอนาคตค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ